สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ปุ้ย L กฮ ประกาศลั่นกลางเวที เรียกเสียงฮือฮาจากชาวจังหวัดพะเยา เมื่อค่ำคืนวันที่ 4 มีนาคม 2568 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า งานบวงสรวงพญางำเมืองสืบสานประเพณีของดีเมืองพะเยา ณ บริเวณลานอเนกประสงค์ หลังเทศบาลเมืองพะเยา ได้มีการจัดงานกว่า 10 คืน โดยแต่ละคืนจะมีคอนเสิร์ตศิลปินนักร้อง ซึ่งในคืนนี้เป็นคอนเสิร์ตศิลปินวง L กฮ ซึ่งมีนักร้องนำของวงอย่างปุ้ย ที่กำลังเป็นข่าวดราม่ากับลำไย ไหทองคำได้มาทำการแสดงด้วย เมื่อวง L กฮ เดินทางมาถึงเวทีคอนเสิร์ต ได้มีคลื่นมหาชนทุกเพศทุกวัยกว่าหมื่นคน มาเที่ยวงานบวงสรวงพญางำเมือง มารอชมคอนเสิร์ต และมาให้กำลังใจ ปุ้ยวง L กฮ ที่ได้มีประเด็นการเลิกรากับลำไย ไหทองคำ โดยบรรยากาศของงานเต็มไปด้วยผู้คนที่มาต้อนรับวง L กฮ กันอย่างล้นหลาม ตั้งแต่บริเวณจุดจอดรถ จนถึงขึ้นเวทีการแสดงดนตรี โดยแฟนเพลงที่มาต้อนรับต่างคนต่างเอาโทรศัพท์มือถือของตนเอง มาถ่ายวง L กฮ เก็บไว้เป็นที่ระลึกพร้อมกับขอจับไม้จับมือ ก่อนที่จะขึ้นไปร้องเพลงบนเวที หลังจากปุ้ย L กฮ ร้องเพลงแรกเสร็จ ก็ได้มีการพูดออกไมโครโฟนให้กับชาวพะเยา ประกาศเป็นโสด กลางเวทีทำให้ชาวจังหวัดพะเยาต่างส่งเสียงให้กำลังใจกันสนั่นลั่นบริเวณหน้าเวที
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ